สวัสดีครับวันนี้ครับกลุ่มผมจะมานำเสนอขั้นตอนการให้ค่าพิกัดภูมิศาสตร์หรือ Georeferencing นะครับ ก่อนนะครับก็คือโปรแกรม ArcMap 10 รอโปรแกรมทำงานสักครู่ครับ เข้ามาครับหน้าต่างนี้เราจะไม่ใช้นะครับให้เรากด cancel ออกไป เสร็จแล้วด้านไปทางด้านขวามือครับ Arc Catalog ครับทำการ connect folder ที่ชื่อว่า rt ArcGIS ให้กดโอเคครับ เสร็จแล้วครับให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ rt ArcGIS เลือก lab 06 ดึงข้อมูล raster ที่ชื่อว่า tu_aerial ออกมาครับ ให้โอเค เสร็จแล้วให้เราใช้ข้อมูล raster ชื่อว่า GCP source 2ลากลงมาครับ โอเคเราจะทำการเปลี่ยนขนาดจุดนะครับเพื่อมันไม่ชัดเจนไปตรง layer ครับคลิกตรงรูปจุด ให้เลือกขนาดที่เราต้องการ นี่ใช้เป็นรูปเป้ายิงครับเท่ดี ขนาด20แล้วกัน โอเคครับ นี่ครับมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วครับเราจะทำการตรึงค่าพิกัดให้มันตรงกันครับไปที่คำสั่ง Customize ครับ เลือก Toolbar คำสั่ง Georeferencing ครับ จะปรากฏแถบเครื่องมือนะครับ เสร็จแล้วให้เรา zoom to layer ที่ชื่อว่า tu_aerial ครับ zoom to layer เข้าไป ครับเราใช้คำสั่ง add control point ครับ นั่นแหละครับก่อนอื่นครับเราต้อง zoom in เข้าไปก่อน ซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปครับ อีก ซูมอีกครับ นะครับให้ จุดกึ่งกลางภาพนะครับเสร็จแล้วครับให้เราใช้ add control point mark ไว้ แล้วไปยัง layer GCP source 2ครับ แล้ว zoom to layer ลากมาจากตำแหน่งแรก นี่ครับเสร็จแล้ว1จุดต่อไปเป็นจุดที่2นะครับ zoom to layer ที่ชื่อว่า tu_aerial ครับ ใช้เครื่องมือ zoom in ครับซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมอีก อีกครับ พอถึงจุดกึ่งกลาง add control point เหมือนเดิม จุดกึ่งกลางไว้แล้วไปตรง layer GCP source 2แล้ว zoom to layer เข้าไป ลากไปยังจุด2ครับ ซูมเข้าไปครับ ลากไปยังจุด2 ได้จุดที่2สมบูรณ์นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาตรง layer TU ที่กด area ครับ แล้ว zoom to layer ไปยังจุดที่3ครับใช้เครื่องมือ zoom in เข้าไป ซูมเข้าไป ซูมอีก อีกครับ นั่นนะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ add control point เหมือนเดิม จุดกึ่งกลางของภาพ คลิกขวาตรง layer GP source 2ครับ zoom to layer ลากไปยังจุด3ครับ ซึ่งมันใกล้กันแล้วครับ ซูมเข้าไป ต้องซูมเข้าไปครับ นะครับ ลากเข้ามาใช้เครื่องมือ add control point จุด3สมบูรณ์ครับ คลิกขวาตรง layer TU ที่กด area เหมือนเดิม zoom to layer หายังจุดที่4ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปครับ ให้ดำๆเลย เสร็จแล้วครับใช้ Control Add Control Point จุดกึ่งกลางภาพ ไปยัง layer GPP Source 2ครับ Zoom to Layer ใช้ zoom in เหมือนเดิม zoom in เหมือนเดิม ลากเข้ามายังจุด นั่นนะครับ เมื่อเราทำการจุดจุดแล้วเราสามารถดูค่า error ได้ครับ โดยใช้ view link table ที่อยู่ด้านขวาสุดของ Georeferencing ครับ เข้าไปดู มันจะแสดงค่า error ให้มาดูครับ ถ้ากดโอเคไป จากนั้นนะครับ เราจะทำการ mark จุดที่เหลืออีก3จุดอย่างรวดเร็วนะครับ นะครับ เราจะตรวจสอบ ค่า error อีกครั้งนึงครับ โดยใช้ view link table เหมือนเดิมนี่ครับ มันจะแสดงภาพรวมของทั้งหมด ซึ่งจะมีค่า error ครับ ถ้าอันไหนค่าไหนเราไม่พอใจ ซึ่งมีค่า error เยอะเกิน เราสามารถกลับไปแก้ครับ โดยการคลิกที่คอนั้น แล้วก็กดเครื่องหมาย delete ออกไป นั่นนะครับ มันจะหายไปครับ ให้เรากลับไปแก้ที่จุดที่เราต้องการแก้ไข ซูมเข้าไปใหม่ครับ ซูมเข้าไปชัดเจนเลยครับ ซูมเข้าไปอีกครับ อีก นั่นนะครับ ให้คำสั่งเหมือนเดิม จุดกลางภาพ คลิกขวา ซูม layer นะครับ แล้วก็ add control point ลากมาครับ เมื่อเราใช้นะครับ ให้เราตรวจสอบทีนึงนะครับ ซึ่งค่านี้เราก็ถือว่าโอเคนะครับ 0.7 ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับเพื่อเป็นที่ยอมรับแล้ว นะครับ เราจะทำการบันทึกภาพครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ Readify ภาพเพื่อบันทึกภาพนะครับ ไปที่ Georeferencing ครับ เลือกคำสั่ง Readify จะปรากฏกรอบ Save As ขึ้นมาครับ ให้เราไปที่ Output Location ครับ Connect Folder เพื่อไปยังตำแหน่งที่เราต้องการเซฟในที่ใช้ Drive C Desktop ครับ เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อ Test Add เข้าไป เสร็จแล้วครับ ตรง Format นะครับ ให้เปลี่ยนจากนามสกุล TIFF เป็น Imagine Image ครับ แล้วตรง Name ให้เราตั้งชื่อตามความชอบของเราแล้วกด Save รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วครับ ไปยัง Arc Catalog ที่อยู่ด้านขวามือครับ Connect Folder ที่เราต้องการเปิดขึ้นมา คือปีนี้ชื่อ Test โอเค นี่ครับ มันจะเป็นข้อมูล raster ครับ ลากเข้ามาเลยครับ ซึ่งนี้มันจะตึงค่าพิกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำให้ข้อมูล raster กับข้อมูล vector ที่ไม่ซ้อนทับกัน จะทำให้มาซ้อนทับกันได้แล้ว ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานต่อไปครับ ซึ่งจะไม่ให้ค่าคลาดเคลื่อนมากนัก กลุ่มผมขอจบการนำเสนอการให้ค่าพิกัดภูมิศาสตร์หรือ Georeferencing เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ